สวัสดีครับสำหรับในวันนี้เราจะมารู้จักกับ Interactive Tutorial ซึ่งเป็นของ MAYA เป็นรูปแบบการเรียนรู้ MAYA ในแบบพื้นฐานเนี่ยไปพร้อมๆกับเกมเล็กๆนะครับที่ใน MAYA เวอร์ชันสองพันยี่สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยเขาได้มีการทำ Tutorial ในรูปแบบใหม่ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเข้าไปที่ Google ก่อน แล้วก็พิมพ์เลยฮะ Interactive Tutorial ด้านล่างตรงนี้นะฮะ area จุด Autodesk นะครับ แล้วก็ Intro to Animation Interactive Tutorial เข้าไปในนี้เลยนะครับ ในนี้เนี่ยจะมี Tutorial อยู่หลายหมวดหมู่ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูว่า Tutorial ทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย ให้เรามองที่ด้านบนนะครับ กดกลับไปที่ Tutorial นะครับ ปุ่มเล็กๆตรงนี้ โดยที่เราจะต้องทำการเข้าไปดาวน์โหลด scene file ของเขามาก่อน ก่อนที่เราจะเปิดใช้งานได้นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าทดลองเข้าไปใช้งานกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ผมคิดว่า Tutorial ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ค่อยๆไปทำให้เรารู้จักเครื่องมือพอประมาณในการเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของ Tutorial ตอนนี้มันจะมีอยู่ สาม หมวดหมู่นะครับ ก็คือมี Lighting and Shading นะครับ มี Modeling การปั้นโมเดล แล้วก็มีเรื่องของการทำการเคลื่อนไหวหรือว่า Animation เราเปิดแต่ละหน้าขึ้นมาครับ แล้วให้เราไปทำการดาวน์โหลด Tutorial File นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟล์เนี่ยจะถูกดาวน์โหลดมาเป็น zip นะครับทำการแตก zip ไฟล์นะครับ เราก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ Interactive Animation นะแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้างในนั้นจะมีโฟลเดอร์ชื่อ MAYA นะครับ ในนั้นจะมีโฟลเดอร์ด้านในอีกทีหนึ่งไฟล์ที่เราจะต้องเปิดเนี่ยจะอยู่ด้านในก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ทั้ง สาม Tutorial นะครับ จะมีรูปแบบโครงสร้างโฟลเดอร์เหมือนกันแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เปิด MAYA สองพันยี่สิบสองจุดหนึ่ง มาแล้วนะครับ เราจะไปที่ไฟล์ Open Scene นะครับ จากนั้นเราจะ browse เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลด Interactive Tutorial มา แล้วก็เข้าไปใน Scene File ข้างในเลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ในชื่อโฟลเดอร์ก่อน Interactive Modeling นะครับ จากนั้นก็เข้าไปเปิด Scene File นะครับ Interactive Modeling จุด ma นะครับ Open Scene นะครับ ลักษณะของ Tutorial ตัวนี้เป็นรูปแบบการเรียนแบบเกม ก็คือเราทำไปค่อยๆผ่านไปตามแต่ละ objective นะ อันนี้เป็น tutorial modeling นะ ผมแนะนำให้เรียนในตัวนี้ก่อนเลย modeling แล้วอาจจะตามด้วย lighting แล้วก็ค่อยไปเรียน animation หรือว่า modeling แล้วก็ animation แล้วก็ lighting ก็ได้นะครับ เราจะเจอกับเมืองที่มีอยู่แล้วใน viewport MAYA นะครับ คนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ย ก็จะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องกดอะไรใช่ไหมครับ มองที่ dialog box เล็กๆ ตรงนี้ครับ Welcome to ทรี ดี Modeling Click Start to begin the interactive tutorial นะครับ กด start นะครับ Hey it's me MAYABOT เขาก็จะมีปุ่มเซตแรกที่เราจะต้องเรียนรู้นะว่ามีอะไรบ้างมันก็จะขึ้นมาบอกเราเลยครับ ให้เราทำตามเลยครับ alternate เมาส์ซ้ายนะครับ tumble alternate เมาส์กลางนะครับ track alternate เมาส์ขวา Dolly ค่อยๆดูไปทีละ tool นะ ไม่ต้องรีบนะครับ ใช้เวลากับมันทำให้เรารู้สึกคุ้นชินกับมันก่อน ยังไม่ต้องใช้ปุ่มอื่น นอกเหนือจากที่เขาให้เราทำตามโจทย์นะครับ ซูมกล้องเข้าไปหา เคลื่อนกล้องเข้าไปหา alternate เมาส์ขวาค้างแล้วลากเข้านะครับ นี้ Dolly into the city to find MAYABOT อ่าเดี๋ยวลองไปหาซิ MAYABOT อยู่ไหนอ่าผมเจอละ MAYABOT อยู่ที่นี่นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม next ทางด้านขวา กด next. It's good to see you again and not a moment too soon. คลิก next นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำโมเดลกันก่อนนะครับ So put a construction hat and let's get building ทำให้มันมีความเป็นเกมนะครับ ลองกด next ไปนะครับ ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวในตอนนี้มันอาจจะทำให้เราดูโฟกัสได้ยากนะ มัน distraction นะครับ next นะครับ มาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าที่ MAYA Default Viewport นะครับ กด next นะครับ ขั้นตอนต่อไปเขาจะสอนเราสร้าง statue นะหรือว่าเป็นรูปปั้นง่ายๆ พอเข้าสู่เรื่องของ tutorial เขาจะบอกให้เราปฏิบัติตามไปทีละขั้นตอน เช่น start by creating a primitive cylinder up here in the poly modeling shelf นะครับ กดสร้าง Well, aren't you a cute little cylinder? But we going to need something a little bit bigger. กด next นะครับ เขาก็จะบอกแล้ว อยากจะให้ขยาย คีย์ที่ใช้ในการขยายก็คือตัว R นะครับ Select the scale tool hotkey R in the toolbox นะครับ กด R จากนั้น dragging the center handle to make cylinder bigger in all direction at once จับตรงกลางลากออกทั้งหมด เราสามารถที่จะ scale นะครับ แกนแยกได้ตรงนี้ทดลองทำเลยครับ Or input value directly into the channel box ไปใส่ค่าที่ channel box ก็ได้นะ แทนที่เราจะมาทำการ scale กะเองนะครับ Let's try value of translate ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ x y z นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ rotate ศูนย์ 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 scale x y z สิบ สอง สิบ นะครับ สิบ สอง สิบ นะครับ พอเราทำเสร็จอ่า mission complete เขาก็จะพาเราไปสู่บทเรียนถัดไป บทเรียนถัดไปไปเรื่อยๆนะครับทำยังไงมันก็เป็นแค่เพียง cylinder ไม่ว่าเราจะเคลื่อนมันไปที่ไหน หรือว่าเราจะมากรอกค่ายังไง มันจะไม่เป็นโมเดลในรูปร่างที่ดีไปกว่านี้นะครับ ดังนั้นเราจะเข้าสู่เรื่องของการ reshape object คือการปรับแต่งรูปทรงของ object นะครับ หลังจากที่เราพอจะเห็นแนวทางในการเรียนรู้เรื่องของ Interactive Tutorial เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปเปิด Interactive Tutorial ที่เป็นเรื่องของ Lighting บ้างนะครับ ซีนนี้ก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ พร้อมกับ Dialog Box นะครับ Welcome to MAYA Lighting and Shading. Click Start to begin the Interactive Tutorial นะครับ กด Start นะครับ Hi, good to see you again. You just in time. I need your help. I bought the house of my dream นะครับ ซื้อบ้านมา อยากให้บ้านเนี่ยมีแสงละมังนะฮะ มันต้องการการทำงานบางอย่างนะ คุณมาช่วยทีนะครับ Let's start with this window นะครับ The bar need to go give the window a fresh look of new material. To do that, first select the window pane. เขาจะบอกเลยนะฮะ select window pane ก่อนนะครับ Hold down right mouse button on it then drag down to assign new material near the bottom of the menu นะครับ เขาบอกว่าให้เราทำการไป assign new material นะครับ จากนั้นเลือก A I Standard Surface นะครับ Choose new color to apply to the window นะครับ ให้ทำการเลือกสี ในระหว่างการทำงานจะมี dialog box ช่วยบอกเราอยู่ตลอดเวลาว่าให้เราทำอะไรเป็นอันถัดไปแล้วแต่ละ process เนี่ยมันก็จะค่อยๆ สอนให้เราได้เรียนรู้เครื่องมือพื้นฐานแบบที่เขาจะปูให้เรารู้นะครับไม่ว่าจะเป็น modeling lighting หรือว่าเรื่องของ animation อย่างในกรณีนี้เขาก็จะบอกว่าสีเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกและเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ทีหลังก็ได้นะครับ กด next นะครับ material ที่เราเลือกได้ตอนนี้เนี่ยมันมีสีละ แต่ว่ามันค่อนข้างมืด ถ้าเราจะลองเปลี่ยน material นั้นเป็นไฟล่ะได้ไหมไปที่ emission นะครับ crank the weight all the way up to one นะครับ to turn the light on ปรับ weight ขึ้นไปเป็น หนึ่ง นะครับ Emission come with it all color control, so feel free to choose something closer to your base color. ตัว emission หรือว่าตัวที่จะปรับให้ไฟนี้กลายเป็นแสงส่องสว่างเนี่ย มันจะมี color control เป็นของตัวเองนะครับ เขาแนะนำว่าให้เราปรับสีของ color ตัวนี้ให้ใกล้เคียงกับสีที่เราเลือกมาจากตัว base color นะครับ Material ตัวนี้ถ้าจะดีคุณควรจะเปลี่ยนชื่อให้มันมีความสัมพันธ์กับชื่อของโมเดลนะครับ ลองเปลี่ยนชื่อมันเป็น Window Light Mat แล้วกันนะครับอ่ะเขาจะแนะนำให้เราทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบนะครับ ซึ่งทดลองดูครับ ลองลองเรียนรู้ลองทำดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใส่ชื่อไปเลย Windows Light Mat เสร็จแล้วเหตุการณ์ก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปนะครับ แล้วเราจะมาใส่ Material นั้นให้กับตัวอื่นเนี่ย เราจะทำยังไง เขาก็จะบอกเลยว่า select the window นะครับ click on it นะครับ right mouse button drag down นะครับ จากนั้นเลือก assign existing material เลือกไปที่ material ที่เราสร้างขึ้นใหม่คือ window light mat นะครับ เพียงเท่านี้เราสามารถจะ assign material เดิมที่เราได้ทำไว้แล้วเนี่ยให้กับทุกๆ ชิ้นได้หมดเลยนะครับ คุณสามารถ select multiple object assign material ไปถึงทุกๆ โมเดลเนี่ยได้ภายในครั้งเดียวนะครับ ผมสามารถที่จะไปกด Shift กับ Windows ทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ลองหมุนดูนะครับว่าครบหรือยังนะครับ กด Shift ค้างไว้ใช้เมาส์ซ้าย select อันนี้ก็จะเริ่มเป็นวิธีการทำงานที่จะเหมาะในการทำอะไรที่ใหญ่ขึ้นละ เราเริ่มไม่ได้โฟกัสแค่ object เดียวแล้วเราอาจจะทำเมืองนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะของ Interactive Tutorial ในที่นี้ผมทำให้ดูในเรื่องของ Modeling กับในเรื่องของ Lighting เรื่องของ Material นะครับ ซึ่งใน สาม Tutorial ตัวนี้ผมคิดว่ามันดีกับคนที่เริ่มต้น ถ้าหากว่าเราอยากที่จะเริ่มเรียนรู้มายา หรืออยากที่จะเติมเสริมพื้นฐานเนี่ยแนะนำว่าลองไปโหลด สาม ไฟล์นี้ลองเปิดดูแล้วลองนั่งเรียนกับมันดูอย่างน้อยเนี่ยมันจะช่วยเติมคีย์ลัดบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยใช้มาก่อน หรือว่าผมอาจจะไม่เคยสอนในคอร์สนะครับ เป็นก้าวที่ดีในการเข้ามาเริ่มใช้งานมายา ทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่เรานำมาฝากท่าน วันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ